ตัดสินใจยังไงล่ะครับ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะกระแสด้วยครับคือมันอยู่ในช่วงที่แบบ วัยรุ่นหลายๆคนจัดฟันอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเราก็แบบเกิดความอยากขึ้นมาบ้างแล้วก็แบบ ไปให้คุณหมอดูว่าเออคุณหมอว่าก็จัดก็ได้นะเพราะว่าฟันมันก็เรียงแล้วก็ข้างในข้างในปากก็มีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจที่จะทำครับ ที่ทำอะครับมันก็มันเป็นผล ผลผลหลังจากที่เราทำอะครับคือถามว่าอยากไหมถ้าคนเรามีสิทธิ์ที่จะอยากก็อยากครับแต่ว่าตอนนี้คืออยากให้ฟันมันเรียงเข้าที่ให้สวยก่อนครับแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันครับ เมื่อกี้ถามคุณหมอคุณบอกว่ามันจะเป็นของคู่กันครับความสวยงามจะมาหลังที่เราบูรณะทำฟันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับความน่าสนใจของการศึกษาด้านทันตแพทยศาสตร์คืออะไรครับ
ก็คนโดยทั่วไปถ้าฟังคำว่าทันตแพทยศาสตร์ก็คืออาจจะคิดว่าแค่การรักษาอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็รวมถึงศิลปะด้วยนะคะ กว่าที่จะรักษาฟันซี่หนึ่งได้เนี่ยเราต้องเรียนรู้หลายๆอย่างมากนะคะ ไม่ใช่แค่สาขาเดียว คืออย่างเช่นเอ่อเราจะต้องรู้ก่อนว่ารูปร่างของฟันจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะคะ
อืม ครับ
ไม่ใช่แค่รักษากลับให้มันกลับมาเอ่อทำงานได้อย่างเดียวนะคะ มันก็จะต้องมีการเอ่อทำให้มันใกล้เคียงกับของเดิมด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งทันตแพทย์เนี่ยก็จะต้องมีทักษะ ในด้านของศิลปะเข้ามาช่วยด้วยค่ะ
ครับ แล้วในปัจจุบันนะครับเอ่อส่วนมากคนจะนิยมในการทำแบบให้ฟันสวยงามเช่นการครอบฟันจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์คิดว่าอาจารย์มีความเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้บ้างครับ
เอ่อเรื่องความสวยงามก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ฟันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ
ครับ
ทันตแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะมองในเรื่องของเอ่อการทำงานของฟันก็คือบูรณะให้กลับมาทำงานใกล้เคียงกับของเดิมมากกว่านะคะส่วนความสวยงามเป็นเรื่องที่ตามมาเอ่ออย่างเช่นกรณีที่คุณหมอจัดฟันนะคะ
ครับ
ฟันที่ซ้อนเกเนี่ยบางทีการทำความสะอาดช่องปากของคนไข้ก็ทำได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการจัดฟันให้ฟันเรียงตัวสวยงาม
ครับ
คนไข้ก็ทำความสะอาดได้ดีเป็นการป้องกันฟันผุแล้วก็เหงือกอักเสบ ส่วนเรื่องความงามก็จะตามมาด้วยอะค่ะ
ถามมาตั้งนานแล้วจริงๆแล้วเนี่ยฟันเนี่ยมีหน้าที่สำคัญอย่างไรบ้างครับ
เอ่อฟันมีหน้าที่หลายอย่างค่ะ ส่วนแรกก็คือใช้กัดกับบดเคี้ยวนะคะ ก็คือช่วยในการรับประทานอาหารนั่นแหละค่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่สองก็คืออย่างฟันหน้าเนี่ยก็ช่วยในการออกเสียงนะคะ เคยเห็นตลกเนาะที่เขาไม่มีฟันหน้าแล้วเขาก็จะออกเสียงบางตัวได้ไม่ชัด
อ๋อครับ
นะคะ นอกจากนี้เนี่ยฟันหลังเองที่ที่ใช้กัดกัดกันเนี่ยค่ะ ก็คือช่วยคงความยาวของใบหน้าของคนไข้ได้ด้วยค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยดาราเนี่ยแบบจะมีฟันที่ขาวสวยแล้ววัยรุ่นไทยเนี่ยจะนิยมทำตามครับ แล้วเราอยากถามว่าถ้าสมมติว่าเราอยากฟันขาวสวยเหมือนดาราบ้างครับเราควรทำยังไงบ้างครับ
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยฟันที่สวยที่สุดก็คือฟันธรรมชาตินั่นแหละค่ะทั้งรูปร่างแล้วก็สีนะคะ
อืม
ก็ทีนี้ถ้าอยากจะฟันสวยเหมือนอย่างดาราเนี่ยสิ่งแรกที่ควรจะต้องทำก็คือ ต้องดูแลรักษาช่องปากของเราก่อนนะคะมาพบทันตแพทย์นะคะ
ครับ
เพื่อตรวจดูว่ามีฟันหรือเหงือกหรืออะไรที่ต้องได้รับการรักษาก่อนหรือเปล่านะคะ ก็คือถ้าในกรณีที่ฟันควรจะได้รับการบูรณะก็บูรณะนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีที่ฟันมีสีเข้มขึ้น
ครับ
นะคะ จากกรณีต่างๆ อย่างเช่นการ ทานยาตอนสมัยเด็กๆ เช่นยาเตตราไซคลินแล้วมีสีที่เข้มขึ้น หรือว่าฟันเสียดเปลี่ยนสีจากการที่อายุเพิ่มขึ้น ก็อาจจะทำการฟอกสีฟันให้จางลงได้บ้าง
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะอยากมีฟันขาวสวยเหมือนดาราเนี่ยครับ มันจะมีผลเสียอย่างไรต่อฟันครับจะทำให้ฟันเปราะหรือว่าบางลงหรือเปล่าครับ
เอ่อ ในกรณีฟอกสีฟันนะคะ ก็จริงๆแล้วผลข้างเคียงก็จะมีทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้บ้างนะคะ ในกรณีที่ตอนที่ฟอกสีฟันอยู่ แต่ก็ไม่มีผลทำให้เกิดฟันเปราะบางอะค่ะ
สำหรับตอนนี้นะครับคิดว่าสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าความสวยงามครับเมื่อเรา อายุมากขึ้นปัญหาสุขภาพฟันย่อมเกิดแน่ๆครับถ้าเราเอาแต่ความสวยงามมาเป็นหลักเราต้องประสบปัญหานั้นแน่ๆครับตอนนี้เราก็ต้องดูแลให้สุขภาพฟันของเราดีที่สุดครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะดูแลรักษาฟันของเราด้วยตัวเองอะครับโดยที่ไม่ต้องพบทันตแพทย์อะเราสามารถแบบมีฟันสวยเหมือนดาราได้ไหมครับ
เอ่อจริงๆควรจะมาพบทันตแพทย์นะคะทุกๆหกเดือนนะคะก็คือมาเช็คอะค่ะว่ามีฟันผุไหมมีเหงือกอักเสบไหมหรือมีปัญหาในช่องปากอื่นๆหรือเปล่านะคะก็คือจริงๆแล้วการดูแลรักษาก็คือต้องร่วมกันระหว่างทันตแพทย์กับคนไข้อะค่ะคือขอบอกว่า
อืม
ห้าสิบห้าสิบ นะคะหนึ่งทันตแพทย์ทำการบูรณะให้ก่อนนะคะช่วยส่งเสริมสุขภาพช่องปากนะคะแล้วคนไข้เองเนี่ยก็จะต้องดูแลอีกส่วนหนึ่งค่ะ
แล้วการทำฟันให้สวยโดยทันตแพทย์กับดูแลด้วยตนเองอะครับคุณหมอคิดว่าส่วนไหนสำคัญกว่ากันครับ
อืมเท่ากันนะคะคือคนไข้คงไม่สามารถบูรณะเองในช่องปากใช่ไหมคะก็คือทันตแพทย์มีหน้าที่ในการที่จะ
ครับ
เอ่อรักษาฟันให้กลับมาใกล้เคียงกับของเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนคนไข้เองเนี่ยก็ต้องดูแลด้วยการทำความสะอาดแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ ใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละครั้ง แล้วก็
อืมครับ
เอ่อจริงๆแล้วอย่างคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอุดฟันไปแล้วไม่กลับมาผุได้ไม่กลับมาผุอีก แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูแลไม่ดีฟันก็ผุต่อได้ หรือกรณีที่มาขูดหินปูนแล้วก็เข้าใจว่าเอ๊ะหมดไปแล้วสิ แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นใหม่ได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะต้อง
ครับ
เอ่อพบทันตแพทย์ทุกหกเดือนนะคะ ก็คือเป็นการดูแลร่วมกันระหว่างคนไข้กับหมอค่ะ
แล้วอาจารย์คิดว่าสุขภาพของฟันนะครับกับความสวยงามเนี่ยมันสามารถไปด้วยกันได้หรือเปล่าควบคู่กันได้หรือเปล่าครับ
อ๋อ อันนี้เป็นมาควบคู่กันเลยอะค่ะนะคะหนึ่งเอ่อฟันเนี่ยจะต้องกลับมาทำหน้าที่ได้ด้วยนะคะ แล้วหลังจากที่เอ่อบูรณะแล้วก็กลับมา หน้าตาใกล้เคียงกับของเดิมอะค่ะ
ถามว่าปัจจุบันคนไทยเห็นคุณค่าของฟันมากน้อยแค่ไหน ขอตอบว่าส่วนใหญ่นะครับตามความจริงตามหลักความจริงแล้วก็คือ จะเห็นความสวยงามมาเป็นอันดับแรกเหมือนกับเอาความสวยงามมาเป็นข้ออ้างในการที่จะอยากดูแลฟันครับคือจริงๆอ่ะ ก็คืออาจจะมีหลายคนอ่ะเอาความสวยงามอย่างเช่นเรื่องของการจัดฟันเนี่ยขึ้นมาบังหน้าแบบจริงๆแล้วอยากมีฟันที่สวยดีเรียงดีแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจจะเป็นแฟชั่นที่แบบบางคนจัดฟันแล้วดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วอาจารย์มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอย่างไรครับ
ค่ะก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ คือเป็นพระมหากษัตริย์นักคิดนะคะ คือตอนสมัยเด็กๆ ถ้าเราดูรายการพระราชกรณียกิจ ก็จะเห็นพระองค์ท่านก็ จะไปในที่ต่างๆ มีโครงการอะไรมากมายนะคะ เป็นพันโครงการ เราก็รู้สึกว่าท่านเป็นนักคิดมากๆนะคะ แล้วก็คือเหมือนท่านทำงานอยู่ตลอดเวลา เราก็รู้สึกว่า เราก็ควรจะจะต้องพัฒนาในส่วนนี้ด้วยอะค่ะ
พระองค์ท่านนะครับเปรียบเสมือนพ่อของแผ่นดินอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับท่าน เป็นพ่อสามารถดูแลลูกๆทั้งหกสิบล้านกว่าคนเนี่ยได้อย่างดีนะครับท่านเป็นแบบอย่างในการดำเนินดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีมากไม่ว่าจะเป็นโครงการพระราชดำริต่างๆที่ท่านทรงทำขึ้นมานะครับเศรษฐกิจพอเพียงปะการังโครงการแก้มลิงหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับล้วนส่งผลให้ประชาชนอ่ะอยู่ดีกินดีมีความสุขแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับในการดูแลรักษาให้ฟันมีสุขภาพที่ดีนะครับอาจจะไม่ต้องขาวสวยเหมือนดาราแต่ว่าขอแค่มีฟันสุขภาพที่ดีที่อาจารย์ได้แนะนำมาก็เพียงพอแล้วครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
มีเสื้อกับ ดอกไม้มอบให้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์
รักที่ยิ่งใหญ่และ ยืนยง คือรักจากองค์เหนือหัวของไทย
รักไพร่ฟ้าทั่วเขตคานทุกยามท่านทรงห่วงใยในจิตใจ เรารับรู้ได้ทุกคน
รักที่เราซาบซึ้งพระนาม รักเพื่อความสุขของปวงชน
สายเหงื่อไหลหยดลงดิน ให้ไม้ต้นโตออกผล
ทุกแห่งหนต้นโตงามร่มเย็นทั่วไทย พระองค์เหนื่อยแค่ไหนใครรู้บ้าง เพศภัยไทยมีทุกปัดเป่าให้หาย